ป้าจะทำส้มวัวให้พ่อใหญ่เบลล่ากินนะ เพราะแกชอบ ครึ่งกิโลค่ะ แล้วป้าก็จะไม่ใส่ข้าวเหนียว จะใส่ข้าวสาลี่ไป เพราะว่ามันนุ่มไง ใส่ข้าวเหนียวมันแข็งใช่ไหมล่ะ นี่เกลือกระเทียม ทำหลายครั้งแล้วล่ะ แกชอบกินแล้วก็จะใส่ฟูเรียนี่ เดี๋ยวป้าจะมาผสมเข้ากัน จะเอาข้าวลงนะคะ ทำแปลกแนว นี่ค่ะ เหนียวดีดีค่ะ ครั้งแรกนะที่ใส่ไอ้ข้าวกล้องของเขา เหนียวดีดี เมื่อก่อนใส่แต่ไอ้อะไรนะ <laughs> เมื่อก่อนใส่แต่ข้าวเหนียว ลืม พูดไปพูดมาก็ลืม ทำส้มวัวให้พ่อใหญ่แบร่ากินแกชอบ แต่ไม่ได้ใส่ข้าวเหนียวนะ ใส่ข้าวโอ๊ตของฝรั่ง ใส่ข้าวเหนียวแล้วมันแข็ง ไม่ทำให้แกกินนานแล้วล่ะ แต่แกถามหาไง พอดีป้าหยุดหลายวันก็เลยทำให้ ได้เยอะเหมือนกัน ครึ่งกิโล เนื้อวัวครึ่งกิโลค่ะ